โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับ ผม ตอนนี้อยู่กับผมเต้แค่นี้เล่นเกมกันอีกเช่นเคยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู Cash Shop วันนี้กันนะครับผม ซึ่งเมื่อวานอะ เราสุ่ม Familiar ได้แฟมบอสมา 20% นะครับผม เย่ เป็นใบที่2ของตัวละครหลักเรานะครับ เพิ่งจะได้ วันนี้วัน อ๋อ วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 28 แล้วนะครับผม เดือนพฤศจิกายน 2568 นะครับ เดี๋ยวเราเอาสปอนเซอร์ออกก่อนนะครับผมนี่ ใครจะก่อสร้างบ้านก็ติดต่อได้เลยนะครับผม รีโนเวทบ้านซ่อมแซมได้หมดเลยนะครับ อุ้ย มีอะไรมาด้วยอะ โอ้ มีของขวัญแจกด้วยครับ Gift Drop เวลาในการรับ 14 วันนะครับผม แจกทำไมอะ แจกเฉยครับวันนี้ อุ๊ย คูณ 4 ครับผม ว้าว คูณ 4 ซาวน่า โอเค เดี๋ยวเราไป Cash Shop กันนะครับผม เดี๋ยวขุดแร่ก่อนเนาะ ต้องกดอีกครั้งด้วยนะครับ ไป ดูซิว่ากล่อง Black Friday หมดหรือยัง อ๋อ เดี๋ยวนี้มีนับถอยหลังด้วยเหรอ วันนี้มีคิวเซลด้วยนะครับ โอ้ นี่สำหรับกล่องวันนี้นะครับที่ซื้อได้ เอ้า เฮ้ย นี่มันกี่โมงอะ เพิ่ง 3 โมง 28 หมดแล้วเหรอ เอ้า 28 นาทีกล่องหมดแล้วครับ Black Friday อะไรวะน่ะ ปกติมันจะต้องอยู่หน้านี้ครับ อยู่กล่องแรกเลย อ๋อ วันนี้เซตวันนี้นะครับ เฮ้ย มัน อ๋อ มันมี2แบบเหรอ เฮ้ย แบบนี้ก็เอาเรื่องนะเนี่ย เหมือนลูซิดเลยอะ อารมณ์เหมือนลูซิดเลย ต่างกันไง ต่างกันแค่ อ๋อ ต่างกันหมดเลยครับ อันนี้เหมือนเป็นอัศวินเนาะ เราลองหน่อย ใส่แต่เสื้อ เราต้องเอาผ้าคลุมออกด้วย อ๋อ ไม่ได้ครับ อันนี้ก็กล่องเดิมครับ หมดแล้วเหรอ เหมือนจะไม่มีอะไรใหม่เลยครับ คิวเซลอยู่นี่นะครับ วันนี้คิวเซลลด 25% เลยนะครับ แต่ข้างนอกไม่รู้ซื้อได้ไหมนะ เดี๋ยวออกไปดูกัน อ๋อ ผมเพิ่งเห็นมันมีแพ็คนี้ด้วยเหรอ อ๋อ อันนี้กาชาปอง กาชาปอง ดูผิด มีอะไรใหม่อีกวะ รู้สึกว่า Star All Star ออกไปแล้วนะครับ เมื่อวานเนาะ เป็นของเมื่อวาน เราไปดูหน้าเว็บหน่อยครับผม นี่เนาะ วันที่ 28 ครับ ทำไมกัน ทำไมมันถึงหมดไวอะ เดี๋ยวนะมันมีแค่นี้อะ แล้วทำไมอะ ในนี้อะไรคือ rare ครับ บอกผมที นี่หรอ ไอสกอร์ตัว X นี่คืออะไรครับ ดราก้อน อ๋อ มันเป็นแหวนครับ แหวนแล้วมีเอฟเฟกต์รอบตัว เออ อันนี้ก็ rare อ๋อ แต่ข้อดีโอกาสออกมันเยอะนะเนี่ย 20% เพราะมันมีชิ้นน้อยชิ้น 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 Fairy Weapon น่าจะอันนี้ Fairy แต่อันเนี้ยคืออะไรครับ อ๋อ มันคือ เป็นไอ้นี่เหรอ เป็น เออ เนี่ยคืออะไรครับ โอ้โฮ เดี๋ยวนะ อุ๊ย บวกแอด 10 หน่วยเหรอครับ 10 ถึง 12 หน่วย One Handed Weapon อุ๊ย ใส่กับอาวุธแล้วบวกแอดดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ มิน่าทำไมหมดไวครับ ครึ่งชั่วโมง เพื่อนฉันยังไม่เข้าใจเลยว่าจำกัดเวลา เพื่อนฉันยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องจำกัดเวลากับสกอร์ แต่พอยัดแล้วน่าจะถาวรครับ อุ๊ย rare เลยอะ เราได้แอสซิสหน่วยเลยครับ ที่ผมเข้าใจเนี่ย เนี่ยมันใช้กับ weapon ครับ โอกาสติด 100% ด้วยนะครับ โอ้โฮ อุ๊ย rare จริง มิน่าทำไมกล่อง Cash Shop ถึงหมดไวครับวันนี้ ไม่มีเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยว ๆ แป๊บหนึ่ง มันมีอะไรอีกวันนี้ แล้วก็วันนี้ก็จะมีชุดนี้ครับผม มี 2 ชุดเนาะ ชุดนี้กับชุดนี้ แล้วก็มีคิวเซลครับวันนี้ อันนี้นัดอีกเซิร์ฟหนึ่งครับ ของเราจะเป็นนี่ เมโซครับผม โอ้โฮ แต่ผมเพิ่งรู้ว่าไอ้นี่มัน rare นี่หว่า ไอ้เนี่ยตัว X อะ มีวันไหนอีกวะ หมดแล้วครับ แต่คุ้นๆเหมือนเคยเห็นอีกวันหนึ่งอะ วันไหนอะ อ้าว กดผิด โอ้โฮ rare เลยครับ บอกเลย โหดจริง เป็น stat แบบบวกมา 10 Attack อะ ดีไม่ดีอาจจะหมดไวกว่าที่เราคิดนะครับ อันนี้มันผ่านที่เราเพิ่งอัดหน้าจอเนาะ มัน 3:28 ครับ 28 นาทีเรามาเห็นไม่มีแล้ว อ๋อเนี่ย แล้ววันนี้ วันอังคาร แต่วันอังคารก็ไม่มีคนเติมกันนะ วันอังคารเรายังเห็นกล่องอยู่เนาะ แต่ผมว่าที่ rare น่าจะมีอันนี้กับสร้อยมังกรครับ อันนี้เด่นอยู่ มันเป็นแหวนนะครับอันเนี้ย เนี่ย Dragon Effect อ๋อ ของเราต้องเมืองนี้ ใช่ไหม Heroic ของเรา อ๋อ ต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์ครับ อุ๊ย rare จริงว่ะอันเนี้ย กับอันเนี้ย 2 อันนี้ rare ครับ เราดูเผื่อพรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้จะมีไอ้เนี่ย เดี๋ยวเราลองอ่านหน่อย อันเขียวๆ Potential Score ถ้าอยู่ในกล่องนี้ผมว่าก็คงเป็นแบบกดทีเดียวเขียวครับ ไม่มีอะไรมากกดทีเดียวเขียวดูทรงใช่ครับ กดทีเดียวเขียวเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย